อะไรที่กำลังจะทำให้คุณนั้นใจฟู สิ่งที่จะสามารถทำให้คุณนั้นใจฟูได้นั่นก็คือความรู้สึกของคุณ การกระทำของคุณ และการตัดสินใจของคุณ สิ่งเหล่านี้นั้นจะนำพาสิ่งใหม่ๆและการริเริ่มและการเริ่มต้นมาสู่คุณ ถึงแม้ว่ามันจะหนัก ทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณทุกข์ ทำให้คุณนั้น รู้สึกท้อ และไม่อยากจะไปต่อก็ตาม แต่สิ่งที่กำลังจะทำให้คุณนั้นใจฟูนั้นกำลังจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่คุณนั้นพยายามอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นและก็ราบรื่นไปในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นเฝ้าฝันหรือรอคอย หรือ ตั้งใจอยู่ในตอนนี้นั้นกำลังดี กำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าหากใครกำลังถามว่า ถูกแล้วใช่ไหม ที่คุณนั้นคิดที่จะกระทำแบบนี้ บอกเลยว่าถูกทางแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ดีแล้วที่คุณนั้นคิดที่จะกระทำสิ่งนี้ คู่ควรแล้วที่คุณนั้นควรที่จะเริ่มต้นกับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเป็นทางออกที่ดี เป็นสิ่งที่ดีที่คุณนั้นควรที่จะเริ่มต้น และสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่กำลังจะนำพาชีวิตของคุณนั้น ไปในจุดเริ่มต้นที่ดีนั่นเอง รวมถึงการนึกถึงคิดถึงใครบางคน และเฝ้ารอใครบางคน เขาคนนั้น กำลังมองหาลู่ทางและวิถีทางในการที่จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่อุปสรรคต่างๆ หรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณนั้น หรือความหนักเหนื่อยที่ผ่านพ้นมาในตรงนี้ มันกำลังจะคลี่คลาย กำลังจะถูกแก้ไข หรือใครที่มองคุณเป็นช้อยเป็นตัวเลือกอยู่ เขานั้นจะให้คุณนั้นเป็นตัวจริง ทุกสิ่งอย่างที่เป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรู้สึกหรือการตัดสินใจอะไรใดๆ จะถูกแก้ไข จะถูกตัดสินอย่างยุติธรรม นะคะ จะถูกตัดสิน จะถูกแก้ไข และจะนำพาให้ทุกสิ่งอย่างนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ จงรับสิ่งดีๆ จงรับพลังงานบวก จงรับแต่ พลังงานความสำเร็จ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ และสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และทำให้คุณนั้นใจฟู